สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็พาทุกท่านมารับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ Toyota Mighty X ค่ะ รถยนต์ปี 95 พวงมาลัย Power นะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ สมบูรณ์ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะทุกท่าน คัสซีสวยๆ ทั้งสองเส้นเลยนะคะ กระบะก็รอนสวยมีแม็กไลเนอร์นะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน ราคาไม่แพงค่ะ คันนี้ 69,000 บาทเท่านั้นนะคะ ภายในแอร์เย็นนะคะทุกท่านดูดีเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับยางปี 2021 นะคะ สีสันรอบคันก็มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาตามอายุการใช้งานนะคะทุกท่าน ราคา 69,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะมือสองนะคะ เพื่อไปใช้งานนะคะ คันนี้ดูแลง่ายค่ะทุกท่านไม่จุกจิกนะคะ วิ่งดีใช้งานปกติเลยนะคะ ดูรถได้ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคุยกับเจ้าของรถได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดวันเวลาเพื่อเดินทางไปดูหรือว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจก่อนออกเดินทางนะคะ สามารถโทรเข้าไปได้ค่ะทุกท่าน แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้ทุกท่านที่สนใจที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ